สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับผมได้เกริ่นไปแล้วว่าวันนี้เราจะพูดถึง คำคมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่ว่าเวลาแกสัมภาษณ์นี่โอ้โหเป็นที่ฮือฮาตลอด ผู้ชายคนนี้เก่งถึงขนาดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดสนามเหย้าของแมนยูต้องสร้าง รูปปั้นเพื่อสดุดีความสำเร็จของเขานะครับเขาพูดถึงลิเวอร์พูลว่าอย่างไร และเมื่อเขาพาทีมคว้าแชมป์รายการสุดท้าย ก่อนจะก้าวลงจากการเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูเขาเปิดใจว่าอะไร เคยมีนักข่าวใจกล้าไปถามท่านเซอร์ว่าท่านเซอร์ครับปีนี้ลิเวอร์พูลเล่นดีมากเลยนะฮะท่านเซอร์ว่าหงส์แดงมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์เปล่าครับท่านเซอร์สวนไปเลยว่านี่มุกใช่ป่ะเนี่ย คุณถามอะไรนะเป็นแชมป์หรือตกชั้นนะผมว่าตกชั้นฟังดูเหมาะกับลิเวอร์พูลกว่านะ <laughs> นักข่าวถามต่อครับว่าท่านเซอร์อยากพูดอะไรเกี่ยวกับลิเวอร์พูลบ้างไหมครับท่านเซอร์จัดไปลิเวอร์พูลเหรอ อยากจะบอกให้ว่าสิ่งที่ท้าทายที่สุดในชีวิตผมเนี่ยคือการเขี่ยลิเวอร์พูลตกจากบัลลังก์ทีมเบอร์หนึ่งของอังกฤษคุณเอาคำพูดของผมเป๊ะๆเป็นลงหน้าหนึ่งได้เลยและหลังจากแมนยูคว้าแชมป์ลีกได้มากกว่าลิเวอร์พูลท่านเซอร์ก็ออกมาเชือดด้วยคารมแบบนุ่มๆว่า การแซงลิเวอร์พูลในฐานะทีมที่เป็นแชมป์ลีกอังกฤษมากที่สุดเนี่ยนะลิเวอร์พูลสิบแปด เราได้ไปยี่สิบตอนนี้มันก็ไม่ใช่ประเด็นที่ยิ่งใหญ่อะไรหรอกนะ สิ่งสำคัญก็คือตอนนี้คนทั้งโลกรู้แล้วแหละว่าใครคือทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษ คุณผู้ชมครับหลังจากท่านเซอร์ประกาศอำลาทีมหลังจากพาแมนยูคว้าแชมป์ลีกครั้งที่ยี่สิบของสโมสรชายวัยเจ็ดสิบเอ็ดรู้สึกอย่างไรกับแชมป์ครั้งนี้ ดูหน้าผมเด้ เห็นไหมเอาหน้าผมดูเด็กลงตั้งสิบกว่าปีคนบอกว่ากีฬาเป็นยาวิเศษเนี่ยนะแต่สำหรับผมการเป็นแชมป์เป็นยาที่วิเศษกว่ามันสุดยอดจริงๆสุดท้ายครับ Sir Alex Ferguson all Thai sports fans and I would like to dedicate this song to you. Always love you. รักเธอเสมอ
ยังไงยังไงก็คงไม่คืนกลับมา แต่อยากจะบอกให้เธอรู้ว่า ฉันยังห่วงใย ใจก็ยังคิดถึงเธอ เหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ แม้ว่าเธอจากฉันไปฉันยังเฝ้าดู และอยากจะรู้ความเป็นไป เพราะว่าฉันรักเธอดังเดิม รักเธอ เสมอ นานเท่าไรยังรักเธอ เหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ แม้ว่าเธอจากฉันไปฉันยังเฝ้าดู และอยากจะรู้ความเป็นไป เพราะว่าฉันรักเธอรักเธอเสมอ อ